<laughs> นิสสันนาวาร่าสีแดงแรงฤทธิ์มีคันเดียวสิทธิ์เดียวเดี๋ยวนี้เลย
ใครมักของแดง
อ่ะ
ชอบสีแดง
จ้า
มาทางนี้นะครับผม <laughs> สวัสดีครับจากเข้มรถซิ่งครับผม
สวัสดีค่ะน้องนัสึมโนกตลิจ้า
บอกเลยนะครับคันนี้ใครขี่ไปนะครับมีแต่คนมองครับเพราะว่าสีโดดเด่นนะครับ
สีโดดเด่น
เห็นแต่ไกลเลยนะฮะ
นี่เราไม่ได้มีแค่คันเดียวนะที่เราจะให้อะ
ฮะ ทำไมอะไรให้อะไร
แถมมอเตอร์ไซค์ฟรีอีกหนึ่งคัน
ซื้อคันนี้
แถมฟอร์มมอเตอร์ไซค์ด้วย
แถมมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
ครับผม
ไหนมอเตอร์ไซค์
เออเดี๋ยวขึ้นรถให้มีมีมีแต่ว่าเรามารีวิวนอกสถานที่ก็เลยไม่ได้เอามาด้วย
<laughs> แถมมอเตอร์ไซค์ทิปหนึ่งคันนะครับนะของจริงครับอยู่ในร้านนะครับประมาณสองร้อยห้าสิบคัน
ให้จริงให้จริงจ้ะ เวอร์มากเลย
ไม่ใช่หรอก
มีจำนวนจำกัดคนเดียวสิทธิ์เดียวเท่านั้นจ้า
นะ <laughs> ครับจองก่อนได้ก่อนครับนะ
จองที่หลังนั่งรอก็ไม่ได้รถอีกอยู่ดี
จาก คันนี้เลขมาอยู่ที่ สองหมื่น โลนะถ้าจำไม่ผิดนะ สองหมื่น เนาะนะครับไม่โคตรน้อยเลยนะครับ
อ่ะ เปิดยี่ห้อก่อนดีกว่า
อ่ะคันนี้รุ่นอะไรครับน้องนัสเซอร์
นิสสันนาวาร่า เอ็ม พี สามร้อย Black Edition สีแดงแรงฤทธิ์ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ จ้า
เปิดราคาขายไว้เท่าไหร่ครับ
ห้าแสนเก้าพัน บาทพอ
ออกรถกี่บาท
ศูนย์บาทหรือว่าฟรีดาวไปเลย
ขับฟรีกี่วัน
สามสิบวันไป
เก้าสิบวัน
สามเดือนหรือว่าเก้าสิบวันจ้า
สามสิบวันไม่ได้ขับฟรีสามขับไม่ต้องขับฟรีสามสิบวันขับทำไมเออนะฮะ
คืนสมองก่อน
เออนะฮะแล้วก็คันนี้นะครับผมนะมีบัตรน้ำมันแถมมาอีก
เออ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยบาทจ้า
เจ็ดพันบาท เจ็ดร้อยเหรอ
เจ็ดพัน
ไอ้ยังนี่โอ้ยนะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แถมบัตรเติมน้ำมันไปอีกหนึ่งหมื่น
เออแถมบัตร เจ็ดพัน
เจ็ดพันบาทจ้า
เออเอาถูกไหม
เออ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันนะครับแถมมอเตอร์ไซค์อีก หนึ่งพัน
หนึ่งคัน
นะครับแล้วก็
ไปฉีดวัคซีนมาสมองเบลอร์
เบอร์สมองเบอร์มาแล้วนะฮะวัคซีนเป็นเหตุสังเกตได้เลยครับคันนี้ค่างวดเต็มอยู่ที่
เออ เก้าพันแปดร้อยบาทเท่านั้น
ตลอดสัญญานะหลังจากสามเดือนนะค่อยผ่อน
ครับผม หลังจากสามเดือน
นะครับก็มาเลยฮะดูรถดีกว่านะครับรถใหม่นะครับนะมีแต่มีแต่น้ำครับไม่มีเนื้อเลย <laughs> มาอย่างนี้ครับ
อ่าดูรถดีกว่า เฮ้ยอันนี้เป็น สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์
มาอย่างนี้
ลายของเขา
โรงงาน
โรงงานเลย
นะครับใครอยากแกะออกก็ได้นะครับไม่ชอบ
เฮ้ยแต่มันหล่อมากเลยอะ
รอได้รอเป็นคนขายนี่แหละ
จริงเหรอ
จริง
กลัว
<laughs> ชม คัดคัดคัด
โอ้ยดูไฟหน้าดิ
<laughs> นี่
ใส่กิฟ
มันต้องติดเครื่องนะติดเครื่อง
เอาง่ายๆนะใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วอันนี้ก็เกือบป้ายแดงแล้วนะ
หื ใช่ ไม้แค่สองหมื่นพี่น้อง
รถปีเดียวนะคะมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับผม
จ้ะ อืมนี่กระจังหน้าหล่อๆเลยนะฮะโครเมียมดำนะครับ
รอๆเลย เขาจะดีไซน์ของเขาอาจจะเป็นสีดำแดง
นี่ เออ
นะคะ
นี่มีคิ้วล้อมีซุ้มล้อใส่ล้อแล้วไม่ล้นนะครับถ้าล้น
สีดูแบบดู สีดูผู้ดีเนาะ
อ่า
เออ
ตำรวจไม่จับนะครับเชื่อจ่าใส่ล้อนะ
คุยคุยคนละเรื่อง
อะไร
คุยคนละเรื่อง
<laughs> มันไม่ได้มาด้วยกันอ่ะ
มา
ใครหลงเข้ามาซื้อคันนี้คือโชคดีครับนะ
โชคดีมาก
ฟังไม่รู้เรื่องสองคนไปคนละทางเลย
แล้วแบบเออนะคะราคาย่อมเยา
<laughs> จ้า
แน่นอนนะว่าไปซื้อป้ายแดงราคาแบบกระโดดไปเป็นแสนอะ
เจ็ดแสนกว่าบาท
เจ็ดแสนกว่าบาทเลยเหรออันนี้ห้าแสนเก้าพันเอง
อืม ห้าแสนเก้า
โอ้โห
นะถูกกับประแดงสองแสนครับอยากได้กระทักมาอ่ะ
ถูกกว่าป้ายแดงอีกนะคะ ล้อของเขาเนี่ยแม็กของเขาเนี่ยเป็นของนาวาร่าของแท้จากศูนย์เลย
ล้อเดิม ล้อ โตต้าป่ะ
นิสสันนาวาร่าไง
เอาเลยถึงว่าล้อโตต้าอ๋อล้อตรงรุ่นอ่า
นิสสัน อ๋อตรงรุ่นเขาเลย
ตัวนี้เปลี่ยนล้อได้ไหม
เปลี่ยนได้สิ
ที สามเจ็ดอาร์
ฟรี
พี วันอาร์
ฟรี
เอ็ม ศูนย์ซี
ฟรี
เอยี่สิบแปด
ฟรีไปเลยนะคะอุ้ยแต่ว่าไฟไฟไฟเลี้ยวข้างเขานี่แบบ
นี่จ้านะครับ นี่ มัน
เล็กๆนะ
มันมีอยู่แล้วนี่ แอล อี ดี จ้าตัวนี้ครับสีส้มด้วยนะครับ
แอล อีดีเหรอ เออ
Black Edition สองจุดห้า นะครับ บี จี เอส Turbo นะฮะ
คันนี้เป็นปุ่ม Push Start นะคะ
ครับผม
เลขไมล์ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ
อือหือ
ตอนแรกมันก็จะไม่ถึง สองหมื่น หรอก
ทำไมอ่ะขับไปขับมา
ตอนแรกมันมันหมื่นกว่าพอเราพอเราขับมารีวิวมันก็เลย สองหมื่น
<laughs>
ข้างในก็จะมีหน้าจอให้มีช่องใส่สัมภาระให้นะคะแล้วก็เกียร์ของเขาหก
จ้ะ
speed แต่ว่าตรงหัวเกียร์สวยมากนะคะดีไซน์ได้สวยมาก
อือหือ
กุญแจเป็น
คีเลต
keyless นะคะมีปุ่ม
นะครับ
push start นะคะ แล้วก็พวงมาลัยของเขาเนี่ยจะมี
นี่
multifunction นะคะ เพิ่มลดเสียงโทรเข้าโทรออกเล่นฟังก์ชันได้ต่างๆ
อันนี้
อันนี้อะไร
ล็อกความเร็วล็อกความเร็ว
ล็อกความเร็วด้วยนะคะแล้วก็
อืม
มีแอร์แบ็กให้หนึ่งสอง
สองสองสองพอแล้ว
สองลูกสองลูก กระจกพับข้างกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้า นี่ ถ้าเกิดว่าคุณจะเติมน้ำมันกดปุ่มนี้นะจ๊ะ
ฝาถังเป็นไฟฟ้านะครับ
เป็นไฟฟ้าค่ะ
ไม่ต้องดึงแล้ว
ไม่ต้องดึงแล้วนะคะ
นี่มองข้างไฟฟ้าทั้งหมดเด้อ
จ้ะ
นะครับแผ่นเพจนิสสันอยู่นี่นะครับ
แต่เบาะของเขาอ่ะยังต้องปรับอย่างนี้อยู่ เออ
เอามันปรับมือพอแล้วนะครับนะ
เออ จ้ะ
ตะเข็บนี่ครับแหกจนพุนแล้วครับ <laughs> นะ
เฮ้ยดูดู ถุงยังไม่แกะเลย
อะไรเคยใช้ถุงไหมเนี่ย
เคยดิ
สดเหรอ
ใช้ถุงไม่สด
เอาเลยโอเค
เออ ใช้ถุง
นี่ครับใหม่ๆครับเดิมๆครับไม่สองหมื่นอะไรเยอะแยะนะฮะ
นี่ไงกระจกปรับข้างกระจกบอกห้ามเป็นไฟฟ้า
นี่ ข้างหลังครับเบาะได้หายสับสูญไปแล้วครับเดี๋ยวเราหาให้นะฮะใครลากไปไม่รู้นะครับน็อตเดิมนะครับประตูประตูไม่เคยแกะ
ไม่ได้ลักตอนออกมาหนูยังเห็นช่างเขาเอาไปตากอยู่เลย
เออ เอาเลยโอเค
มันเปียกน้ำ
เนอะเปียกน้ำเลย
จ้ะ
นี่ครับ Black Edition นะครับรุ่นนี้แต่งพิเศษครับนะจากศูนย์นะครับจากศูนย์ของนิสสันนะฮะ
จ้ะ โอ้โหหล่อมาก
มีกล้องถอยด้วยนะฮะ
มีกล้องถอยให้ด้วยพี่จ๋า
มาจากโรงงานครับเดี๋ยวหน้าจอเดี๋ยวมีให้นะครับอยากดูภาพเพิ่มเติม add ไลน์มานะครับ
นี่บอกเลยนะเจ้ากลับกลับบ้านเจ้าปีใหม่เนี่ย
เป็นไง
ขับรถคันนี้เขาเงินเลยเด้
เป็นไงล่ะ
สีมันจ้าบมาก
อยู่บ้านมีแต่สีเทาสีขาว
สภาพโคตรหล่อ
เจอสีแดงไปนะครับนะ
เออ
วัวอะไรขิดเลย
นาวาร่าจากนิสสันของแท้
ตรงรุ่น
ตรงรุ่นเลย
นะครับท้ายสวยๆเด้อนะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะ
อันนั้นไม่ใช่ขี้เกลือน้ำทะเลนะอันนั้นเป็นขี้ฝุ่นนะจ๊ะ
ทำไม ขี้ฝุ่น <laughs> เป็นขี้ฝุ่น
<laughs> ขี้ฝุ่นนะจ๊ะ
เอออ่ะ
เออเฮ้ยตรงนี้มันเบามากเลยอ่ะชอบอ่ะ
จัดไฟวันนี้ นะ มันเบามันนุ่นไหม
มันเบามันเบา
รถเดิม
เบามันนุ่นเลยอ่ะ
บางสวยๆ
เกี่ยวไหมนะ
นะครับแบบนี้นะฮะอ่าดูฝั่งซ้ายครับแคบเปิดได้ครับโล่งๆเลยนะครับนี่พวกน็อตที่ผมให้ดูครับเนี่ยไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดครับเดิมโรงงานนะครับแล้วก็พวกตะเข็บประตูต่างๆนะครับแบบนี้เดิมแท้แน่นอนนะครับของเดิมโรงงานนะจ๊ะเบาะหนังตะเข็บส้มสีดำสวยๆนะครับไฟฟ้าทั้งระบบนะยกเว้นเบาะนะฮะ
นะจ๊ะ
เปิดได้ไหมเนี่ยทำท่าเนี่ย
ใช่แต่มันหนักอ่ะ
ไหน ทำท่าอย่างคือโอ้ยหน่อย
ก็มันหนักอ่ะรถมันใหญ่อ่ะ
เออ ฝา ฝากระโปรงเนี่ยถอดขายหลายโลเนี่ย
แนะนำผู้หญิงผู้หญิงไม่ต้องใช้หรอก
ไม่ใช่
มันลำบากเอาให้ผู้ชายใช้ดีกว่า
อ่ะ ห้องเครื่องนะครับ สองจุดห้า ดีเซลเดิมๆโรงงานนะครับมา
ครับผม
น็อตแก้มเดิมๆนะครับไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะกระโปรงก็เดิมเหมือนกันนะครับนะ
แต่อันเนี้ยมันลอกง่ายหน่อยเขาดีไซน์มายังไงไม่รู้นะ
อ่ะเอามางี้ขางี้เลยมาเออ
เออ อ่าขายอย่างนี้แหละ
นู่นเบรกดูเบรกด้วย
มันไม่ใช่ปัญหาเบรก
เออ
เอ บี เอส นะคะผมของแท้เลยนะคะ
เออ นี่ครับ
จ้ะ
ฝากระโปรงกระโปรงนะติ๊กเกอร์อยู่ครบเด้อ
สติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบเลย
นะเดิมแน่นอนครับน็อตไม่ขยับสักตัวนะครับ
เดิมเดิม ไม่ขยับเลย
ขยับตัวเดียวนะน็อตถ่ายน้ำมันเครื่อง
มา นิสสันนาวาร่า เอ็ม พี สามร้อย Black Edition สีแดงปีสิบเก้า เจ็ดยี่สิบจ้า
กับราคาขายที่เพียงแค่
ห้าแสนเก้าพันบาท
ออกรถเท่าไหร่ครับ
ศูนย์บาทหรือว่าฟรีดาวน์ไปเลย
ให้ขับฟรีอีก
เก้าสิบวัน
แถมมอเตอร์ไซค์อีก
หนึ่งคันไปเลย
บัตรน้ำมันอีก
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทจ้า
แล้วผ่อนราคาเต็มเท่าไหร่ครับ
ผ่อนราคาเต็มอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้น
อ่ะนะครับแล้วก็ใครจองผ่านออนไลน์วันนี้ค่าจัดให้ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้แม็กใหม่ให้ยางใหม่ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายกอเครื่องให้ถ่ายของเหลวให้ติดฟิล์มให้ประดับยนต์ให้ส่งรถให้ทำสัญญาในหน้าบ้านให้และประกันหลังการขายดับบิวสมาร์ทแล้วก็จองวันนี้รับมอเตอร์ไซค์ทันที
ฟรี ฟรี ฟรีจ้าให้ฟรี ก็ฟรี ฟรีเด้อให้ฟรี ฟรี ฟรี ฟรีจ้าให้ฟรี ก็ฟรี ฟรี หนึ่งปีเต็ม หนึ่งปีเต็ม หนึ่งคัน
บัตรน้ำมันอีก
หนึ่งหมื่น
เจ็ดพันบาทขับฟรีอีก
เจ็ดพันบาท เก้าสิบวัน
อ่ะโอเคครับฝาก เอฟ ซี นะครับน้องนัทสึ
ฝาก เอฟ ซี ที่รับชมอยู่ทางบ้านที่อยากจะซื้อจะจองคันนี้นะคะ
อ่า
ราคาถูกแต่ได้รถตัวสูง
ไม่สองหมื่น
ไม่สองหมื่นแล้วได้รถปีใหม่ด้วยนะคะ
เออ
ทาง Facebook ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านบนของโพสต์ส่วนทาง YouTube ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรของเราสองคนจะปักหมุดอยู่ด้านล่างเลือกทักเลือกโทรมาได้เลยนะคะไม่ยิงไม่ยิงโทรมาเลยหมาไม่กัดหรอก
จ้ะ จ้ะ มา กลับไม่ได้โทรศัพท์กลับไม่ได้
หรือว่าพี่จะ add ไลน์ผ่านเบอร์โทรมาก็ได้นะคะหรือก็ เอฟ ซี ท่านไหนที่ไปแนะนำให้เพื่อนมาซื้อกับเราได้เดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย
สามพันบาทจ้า
เอฟ ซี ท่านไหนที่ชอบร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กันเลยบ่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่นะคะเดี๋ยวสุ่มแจกเสื้อแบบจากเข้มแบบเงี้ยไปเลย
เออ
จะใส่ไปนาก็ได้นะใส่ไปนา
ของเท่ครับนะ
เออ
แลเทมครับ
แหละ
ซื้อเสื้อแถมรถเอ้ยไม่ใช่ซื้อ
แต่ขอขอร้องอย่างหนึ่งนะ
ไหม
อย่าอย่ากรีดหน้าเราหน้าพวกเราออกนะ
คุณใส่ไปอย่าภาคภูมิใจนะฮะ
เออนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยจ้า
จ้าโอเคนะฮะไททันไม่มีนะครับนาวาร่า
นาวาร่า Black Edition แค่ชื่อก็หล่อแล้วอะ
แก้ว